เขาก็มากิน เนาะ
เออ
ได้ไหมเนี่ยพี่
เสื้อ
อืมอืมอืม
ที่ปักในเสื้อของเชซูโมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอามันมี ลมที่มันแรงมากไม่เหมือนที่อื่น
อืม
แล้วก็ ทุกคนในหมู่บ้าน คือจะชินกับลมที่มันรุนแรงอย่างนี้ตลอด
อืมอืม
บางครั้งก็มีทั้งปีบางครั้งก็มีเป็นช่วงๆเราไม่สามารถระบุได้ว่ามันจะมาช่วงไหน
ครับ อืม
แต่ถ้าคนอื่นมาแล้วเจอก็คือเขาอาจจะรู้สึก ไม่ดีรู้สึกเหมือน จะเกิดภัยพิบัติอะไรสักอย่างแต่ที่จริงมันคือมันเกิดแบบนี้ตามปกติของมันอยู่แล้ว
เข้าใจ
แล้วเราที่อยู่ กับลมอันเนี้ยตลอดเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเหมือนเป็นลูกของลมอะไรประมาณนี้
อ่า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 
ค่ะ
โอเคเก็บ
ลูกหลานเมล็ดพันธุ์ของ โปโลแรงใช่ไหมโพอืม